ตอนที่287กองทหารชาวฉือหลี่โกว ไม่หรอกพวกเราไม่ได้คลุมฟางแล้วก็ทาปูนขาวไว้อีกชั้นแล้วหรือไม่ต้องห่วงต้นโอกอไม่ได้อ่อนแออย่างที่เจ้าคิดหลินเว่ยเว่ยพลิกตัวดวงตาค่อยๆปิดลงแล้วลมหายใจก็เปลี่ยนเป็นสม่ำเสมออย่างรวดเร็ว เช้าวันต่อมาเจ้าหนูน้อยชี้หน้าพี่สาวคนโตแล้วหัวเราะเสียงดังลั่นแพนด้าพี่ใหญ่รอบดวงตาของท่านดำมาก บุตรสาวคนโตตระกูลหลินไม่สนใจเขาหลังใส่เสื้อกันหนาวเสร็จแล้วนางก็ลงจากเตียงและผลักประตูออกวิ่งไปยังเนินเขาหลังบ้านทั้งที่ยังไม่หวีผมหรือล้างหน้าด้วยซ้ำสายลมอันหนาวเหน็บทำให้นางตัวสั่นสะท้าน พอมาถึงเนินเขาต้นโอ๊กยังคงตั้งตระหง่านท่ามกลางลมหนาวแม้ใบไม้ที่ต้องลมมาทั้งคืนจะร่วงลงพื้นแต่กิ่งก็ไม่ได้เหี่ยวเพราะความเย็นต้นโอ๊กทนหนาวได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือเมื่อก่อนนางไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไรแต่บัดนี้นางหวังเพียงว่าต้นโอ๊กจะรอดไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า ตอนที่หลิวเว่ยจือมารายงานผลการดำเนินงานเขานำข่าวที่ไม่ค่อยดีมาด้วยได้ยินว่าในเมืองจงโจวของเรามีโจรกลุ่มหนึ่งบุกปล้นข้าวสารของตระกูลหงไปหมดโจรกลุ่มนี้โหดเหี้ยมอำมหิตไม่เพียงปล้นเท่านั้นแต่ชีวิตคนก็ไม่ปล่อยไว้ด้วยมันสังหารทุกคนหลานสาวสินค้าของบ้านเจ้านั้นทางที่ดีต้องเพิ่มคนไปส่งอีก 2-3 คนน่าจะดีกว่า แม้จะหาคนเพิ่มอีกสักเท่าไหร่สุดท้ายก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไร้วรยุทธ์หากเผชิญหน้ากับโจรกลุ่มนั้นจริงๆก็ไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรอกหรือพี่ใหญ่หลีชิงพอมีวรยุทธ์อยู่บ้างแต่เขายุ่งอยู่กับการหาหลักฐานเพื่อโค่นล้มศัตรูแถมยังต้องตามหาน้องสาวที่หายตัวไปอีกทุกวันนี้นางแทบไม่เห็นเขาแม้แต่เงา เอ่ยถึงโจโฉโจก็มาตกเย็นวันนั้นหลีชิงก็ฝ่าลมหนาวแล้วกระโดดข้ามกำแพงบ้านตระกูลหลินเข้ามาโดยไม่แม้แต่จะเคาะประตูบอกล่วงหน้า กินอันใดกันหรือหอมมากหลีชิงผลักประตูแล้วเดินเข้ามาเมื่อแขวนเสื้อคลุมไว้กับบานประตูแล้วในบ้านก็อบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิหัวใจที่เย็นชาและอ้างว้างของเขาจึงค่อยๆกลับมาอบอุ่นอีกครา หลินเว่ยเว่ยที่กำลังใส่เนื้อลงหม้อก็กลอกตาใส่เขาทันทีเห็นประตูบ้านเราเป็นของตกแต่งหรือไรระวังเถิดข้าอาจทุบเจ้าเพราะเห็นเป็นโจรเข้าสักวัน สภาพอย่างเจ้าหน้าหรือแม้แต่วิชาแมวสามขาของเจ้าข้ายังเป็นคนสอนเลยหลีชิงไม่เห็นตนเองเป็นคนนอกเขาเดินไปหยิบถ้วยและตะเกียบจากห้องครัวแล้วก็เริ่มกินเนื้อในหม้อ หลินเว่ยเว่ยใช้ตะเกียบเคาะมือเขาเพิ่งใส่ลงไปยังไม่สุกเจ้าชำนาญการใช้มีดก็ไปแล่เนื้อแพะข้างนอกให้เป็นแผ่นแล่มาเยอะหน่อยเพราะจะไม่พอกิน หลีชิงวางตะเกียบเพิ่งกลับมาถึงก็ใช้ข้าทันทีมีผู้ใดทำกับแขกเช่นนี้บ้าง กฎของบ้านเราคือไม่ทำงานไม่มีกินหลินเว่ยเว่ยก้มหน้าใส่มันฝรั่งผักกาดขาวถั่วงอกและเต้าหู้ในเวลานี้ผักสดมีน้อยมากในมิติน้ำพุวิญญาณก็มีอยู่หรอกแต่มันเอาออกมายาก หลีชิงกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ใครเป็นผู้ตั้งกฎ ข้าเพิ่งตั้งเมื่อครู่หลินเว่ยเว่ยเหลือบมองเขาด้วยสายตาไม่พอใจ หลีชิงไม่เชื่อว่านางจะทำใจใช้เจียงโม่หานลงจึงชี้ไปยังบัณฑิตหนุ่มที่กำลังทำน้ำจิ้มอยู่พลางถามว่าแล้วเขาล่ะเขาทำอันใด บัณฑิตน้อยช่วยข้าชิมรสแล้วปรับปรุงรสชาติของหม้อไฟจากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็คีบเนื้อที่ต้มสุกแล้วใส่ลงในถ้วยของเจียงโม่หาน สายตาของหลีชิงมาหยุดอยู่ที่ตัวเผิงหยูเหยียนซึ่งรีบยกมือทั้งสองข้างแล้วกล่าวอย่างฉับไวข้าช่วยล้างผักเผาถ่าน ส่วนเจ้าหนูน้อยดึงมือเสี่ยวร่างแล้วยกขึ้นเช่นกันแพะตัวนี้โดนพวกเราเลี้ยงจนโตเราลงแรงเยอะที่สุดแล้ว ขณะที่หลินจือเหยียนกำลังจะเอ่ยต่อหลีชิงก็ขัดจังหวะเสียก่อนได้ข้าไปแลกก็จบเรื่องใช่หรือไม่ เนื้อแพะข้างนอกแข็งกำลังดีมีดหั่นผักในมือหลีชิงพลิ้วไหวไปมาไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไรทว่าเขาก็แล่เนื้อแพะได้จานใหญ่ไม่อยากจะโอ้อวดว่าเนื้อแพะที่เขาแล่เหมือนใช้เครื่องแล่ออกมาไม่มีผิดความหนาบางกำลังพอดี เจ้าหนูน้อยและเสี่ยวร่างกินเผ็ดไม่ได้หลินเว่ยเว่ยจึงเตรียมน้ำซุปกระดูกให้พวกเขาด้านในยังใส่เห็ดลงไปด้วย เมื่อนำเนื้อแพะแผ่นบางลงไปลวกแล้วก็นำออกมาจิ้มกับน้ำจิ้มน้ำมันงากระเทียมสับทำให้อร่อยจนแทบจะกลืนลิ้นตัวเองลงไปด้วย ส่วนพวกผู้ใหญ่กินเผ็ดกันได้ยิ่งกินก็ยิ่งติดใจครอบครัวหนึ่งกินเนื้อแพะไปเกือบ10ช่างผักก็กินไปไม่น้อยนี่เป็นครั้งแรกที่หลินเว่ยเว่ยลองทำหม้อไฟในบ้านขณะมองท่าทางอิ่มหนำสำราญของทุกคนแล้วนางก็รู้ว่าตนประสบความสำเร็จในฤดูหนาวเช่นนี้เหมาะแก่การที่ทุกคนจะมาล้อมวงกินหม้อไฟร่วมกันที่สุด เมื่อหลินเว่ยเว่ยทำน้ำแกงช่วยย่อยให้คนละชามแล้ว นางก็ทำตัวเหมือนแมวขี้เกียจที่นอนพิงบนเก้าอี้พลางถามหลีชิงว่าเหตุใดเจ้ากลับมาเวลานี้เรื่องน้องสาวมีข่าวคราวบ้างหรือไม่ แววตาของหลีชิงไร้ประกายทันใดเขาส่ายศีรษะเบาๆไม่มีหลังสงครามยาวนานติดต่อกันหลายปีนั้นการจะหาญาติที่หายตัวไปก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เจ้าต้องหาเจอแน่นอนข้ามีลางสังหรณ์ว่าประเดี๋ยวเจ้ากับน้องสาวก็ได้พบกันแล้วเมื่อพูดปลอบแล้วหลินเว่ยเว่ยก็ยังเอ่ยว่าคราวนี้เจ้าคงไม่ได้กลับมาเพื่อกินหม้อไฟหรอกกระมัง หลีชิงยกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยตอนที่ข้าสืบเรื่องศัตรูก็พบโจรกลุ่มหนึ่งเข้าพวกมันทั้งเผาปล้นและข้ามีพ่อค้าจำนวนไม่น้อยต้องจบชีวิตเพราะพวกมันข้าจึงกลับมาดูสถานการณ์ทางฝั่งนี้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าจะรีบออกไปที่ไหนอีกหรือไม่หลินเว่ยเว่ยมีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมา หลีชิงยิ้มอย่างขมขื่นเรื่องของข้าไม่ได้จัดการในเวลาชั่วข้ามคืนได้หรอก รอมาตั้งหลายปีเช่นนี้แล้วศัตรูเป็นอย่างไรข้าย่อมรู้ดีตอนนี้รอแค่โอกาสเท่านั้น ส่วนเบาะแสของน้องสาวก็ไม่มีเพิ่มเติมเหมือนแมลงวันหัวขาดที่บินเร่ร่อนไปมาไม่มีประโยชน์อันใดข้าจึงได้แต่รออยู่ที่นี่จนหมดฤดูหนาว ถ้าเช่นนั้นเจ้าช่วยข้าฝึกกองทหารชาวบ้านสักกลุ่มได้หรือไม่สอนแค่ศิลปะการต่อสู้โดยพื้นฐานเพื่อฝึกฝนร่างกายของพวกเขาถ้าพบโจรหรือพวกก่อเหตุจลาจลขึ้นมาก็จะไม่โดนทำร้ายโดยง่ายภัยและงอรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมีผู้ก่อเหตุจลาจลปรากฏตัวขึ้นในหลายพื้นที่ความมั่งคั่งของหมู่บ้านชือลิลิโกจะนำพาให้ผู้อื่นอิจฉาคนที่มองการไกลจะเป็นกังวลในทันทีดังนั้นควรเตรียมตัวให้พร้อม หลีชิงคิดว่าถึงอย่างไรก็ว่างอยู่แล้วจึงตอบตกลงโดยง่ายดายกองทหารชาวบ้านอย่างนั้นหรือคำเรียกนี้น่าสนใจมากทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าทางการจะอนุญาตหรือไม่ พวกเรายังไม่ใช่ทหารประจำการพวกครอบครัวใหญ่ในเมืองยังเลี้ยงคนคุ้มกันได้ส่วนพวกเราแค่ป้องกันตัวเองไม่ได้ก่อเรื่องที่ไหนแล้วจะมีใครไม่อนุญาตหลินเว่ยเว่ยไม่รู้ข้อกฎหมายในสมัยโบราณจึงหันไปมองบัณฑิตน้อย ถ้าจำนวนคนไม่เกินกว่าที่กำหนดก็สามารถทำได้เจียงโม่หานคิดว่าทำได้เพราะหลังจากชาวบ้านฉือหลี่โกฝึกเสร็จก็จะสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วเด็กน้อยก็ไม่จำเป็นต้องพุ่งออกไปลุยก่อนเสมอจับปลามาให้หรือจะสู้สอนวิธีจับปลาเขาจึงยกมือแสดงความเห็นด้วย วันรุ่งขึ้นหลินเว่ยเว่ยก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านซึ่งเรียกรวมพ้นคอนอหนุ่มสาวในหมู่บ้านเพื่อถามความเห็นจากพวกเขาแน่นอนว่าการเรียนศิลปะการต่อสู้ย่อมเป็นเรื่องดีเรื่องทำให้ร่างกายแข็งแรงนั้นยังไม่ต้องกล่าวถึงหรอกเอาแค่หากพบเจอคนชั่วก็จะไม่โดนสังหารโดยง่ายแล้ว ในวันต่อมาคนหนุ่มสาวเกือบทั้งหมู่บ้านก็มารวมตัวกันณลานตากข้าวในจำนวนคนทั้งหมดยังมีเด็กอายุประมาณ 13-14 ปีมาเข้าร่วมด้วยไม่น้อย